พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลายครับหนึ่งในอิบาดะห์ที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือการลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืน ที่เราเรียกว่ากิยามุลเลน การละหมาดในยามดึก การแสวงหาความดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเสบียง ที่บรรดาชนรุ่นก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นได้ดำรง รูปแบบเอาไว้ในการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความประเสริฐมากมาย สำหรับการละหมาดในยามค่ำคืนนั้น มันจะช่วยที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบ มันจะช่วยชำระ ความกังวลความโศกเศร้า และสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีและมันช่วยยับยั้งความชั่วร้ายต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราพี่น้องครับนี่คือภาคผลของการละหมาดในยามค่ำคืนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นส่งเสริม ให้พวกเราบรรดามุสลิมผู้ศรัทธานั้นรักที่จะ ละหมาดในยามค่ำคืน แน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ให้กับบ่าวของพระองค์ทุกคนในการละหมาด ฟัรดู5เวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความสำคัญนบีบอกว่าละหมาดเนี่ย5เวลาคือเป็นสิ่งจำเป็นเป็นฟัรดูแต่ก็ยังมีละหมาดอีกละหมาดหนึ่งที่ท่านนบีนั้นมักจะปฏิบัติเป็นประจำนั่นก็คือการละหมาดซุนนะห์ที่เราเรียกว่าละหมาดกิยามุลเลน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมกล่าวว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าอินนะอะฮับบัสซิยามอิลัลลอฮิซิยามุดาวูด การถือศีลอด ที่ฉันรักยิ่งนะที่แล้วคือการถือศีลอดของท่านนบีดาวูด วะอะฮับบัสศอลาอิลัลลอฮิศอลาตุดาวูดและการละหมาดที่รักยิ่งสำหรับฉันคือการละหมาดของนบีดาวูดกานะยะนามะนิสฟัลไลลิวะยะกูมุซุลุซะฮูวะยะนามุซุลุซะฮูวะกานะยะซูมุยอมันวะยุฟติรุยอมัน นะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายถึงรูปแบบการถือศีลอดและการละหมาดของท่านนบีดาวูดท่านนบีดาวูดนั้นจะนอนครึ่งคืนและครึ่งคืนหลังท่านก็จะลุกขึ้นมาละหมาด นะครับแล้วก็ช่วงท้ายก่อนที่จะเข้าละหมาดซุบฮีก็จะใช้เวลาตรงนี้นอนพักเล็กน้อย และท่านนบีดาวูดนั้นกานะยะซูมุยอมันวะยุฟติรุยอมันนะครับถือวันเว้นวันนะครับนี่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามที่ได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าการละหมาดที่รักยิ่งการถือศีลอดที่รักยิ่งนะที่ฉันแล้วเนี่ยแน่นอนคือการปฏิบัติของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามพี่น้องผู้ศรัทธาครับการละหมาดกิยามุลเลนนั้นเริ่มตั้งแต่หลังละหมาดอิชาจนถึงก่อนเข้าเวลาละหมาดซุบฮีและเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงเวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลา1ใน3ของกลางคืนนั่นหมายความว่าท่านเชคบินบาสได้พูดถึงนะครับเศษ1ใน3ของกลางคืนหมายถึงว่าตั้งแต่หลังละหมาดอิชาเนี่ยนะครับให้เรานับไป7ชั่วโมงนะครับหมายถึงว่า ชั่วโมงที่7เนี่ยก็จะอยู่ประมาณตีหนึ่งกว่าๆหรือตีสองนะครับเป็นช่วงที่มีความประเสริฐอย่างมากเพราะว่าหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของการละหมาดในยามค่ำคืน นั่นหมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาหาบ่าวของพระองค์ในยามค่ำคืนทุกๆคืน หะดีษบทนี้พี่น้องครับ รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายันซิลุร็อบบุนาตะบารักวะตะอาลากุลละไลละตินอิลัสสมาอิดดุนยาฮีนะยับกาซุลุซุลไลลอาคิรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พระองค์อัลลอฮ์นั้นจะเสด็จลงมาในทุกๆค่ำคืนยังชั้นฟ้าดุนยา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเรานี่แหละครับพี่น้องจะลงมาจะเสด็จลงมาในทุกๆค่ำคืน จะลงมายังท้องฟ้าดุนยา และจะอยู่ในช่วงเวลา1ใน3ของกลางคืนนะครับแสดงว่าในช่วงท้ายของกลางคืนนั้นหมายถึงว่า เลยเที่ยงคืนมาแล้วนะครับช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับฟายากูล และเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาแล้วพี่น้องครับ พระองค์ก็จะบอกว่าใครก็ตามที่วิงวอนขอพรต่อฉันเนี่ยฟะอัสตะญีบะละฮูพระองค์อัลลอฮ์จะตอบรับในสิ่งที่เขาขอ วะมัยยัสอาลูนีฟะอุอติยะฮูและใครที่ขอต่อฉัน ไม่ว่าเราอยากจะได้อะไรเราปรารถนาอะไรพี่น้องครับลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืน อัลลอฮ์บอกแล้วว่า อยากได้อะไรอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้ในสิ่งที่เขาต้องการ วะมัยยัสอาลูนีใครที่ขอต่อฉัน ฟะอุอติยะฮูอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้กับเขา วะมัยยัสตักฟิรูนี และบุคคลใดผู้ใดที่เขาลุกขึ้นมาแล้วและวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟักฟิรุละฮูอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะอภัยโทษให้กับเขา อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องผู้ศรัทธาที่มีอีมานที่รักของอัลลอฮ์ทั้งหลาย นี่คือความประเสริฐมากมายที่อัลลอฮ์พูดถึงค่ำคืนหนึ่งที่บ่าวคนหนึ่งได้ลุกขึ้นได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา3ประการ3คำสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากบุคคลใดก็ตามพี่น้องครับที่ลุกขึ้นมาแล้ววิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ ฟะอัสตะญีบะละฮูอัลลอฮ์จะตอบรับ และบุคคลใดก็ตามที่เขาขออะไรฟะอุอติยะฮูอัลลอฮ์ก็จะให้กับเขาและบุคคลใดก็ตามที่เขาลุกขึ้นมาแล้วขออภัยโทษสารภาพบาปต่างๆมากมายที่เขากระทำ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะอักฟิรุละฮูอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้อภัยยกโทษให้กับเขา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์โอกาสสำคัญที่สุดที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะลงมาหาเราในทุกๆค่ำคืน เพื่อต้องการที่จะมารับฟังสิ่งที่บ่าวของพระองค์ขอมารอรับ การสารภาพบาปของ ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายขอให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเดือนละครั้ง อาทิตย์ละครั้งในการเข้าเฝ้าต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะได้ตามคำสัญญาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้